สวัสดีครับ มาพบกับผมสไตล์อินดี้บูบี้บูบี้ อี พี ที่ห้านะครับ วันนี้มาเป็นเคสรูปรถนะครับนะครับทำมาจากเคสของเล่นนะฮะมาจากรถของเล่นนะครับรถรถไถของเด็กนะครับนะฮะปกติจะเป็นตรงนี้พวงมาลัยแล้วเด็กนั่งตรงนี้นะครับ เด็กก็จับล้อจะเลี้ยวได้นะครับ แล้วจะมีด้ามด้านหลังขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไว้ให้ให้ผู้ใหญ่เข็นนะครับ ขึ้นมานะครับ ก็ไปซื้อมาจากร้านของเก่านะฮะตอนไปซื้อเนี่ยเก่าค่อนข้างพลาสติก แตกลายงานะครับ โดนแดดโดนตากแดดทิ้งเอาไว้ที่ร้านของเก่านะครับ รูปๆดูเนี่ยเป็นขุยนะครับพลาสติกเสื่อมสภาพแล้ว เราก็มาทำทำสีใหม่นะครับพ่นสีขาวสีเงินสีแดงสีเหลืองนะครับ ตัดสีนะครับ แล้วก็แปะสติ๊กเกอร์ Intel Racing นะครับ การ์ดจอก็ทำสีใหม่นะครับ เดิมทีเป็นสีดำนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทำทำไปแล้วเนี่ย อันนี้มาตกแต่งเพิ่มเติม แปะสติ๊กเกอร์เพิ่มทำสีการ์ดจอเพิ่ม ก่อนหน้านี้ทำไปจะเป็นบอร์ดตัวเก่าจะเป็น Gen สาม นะครับ เป็นบอร์ดไม่เล็กเท่า ไอ ที เอ็กซ์ อันนี้เป็นบอร์ด ไอ ที เอ็กซ์ Gen สี่ นะครับ ก็เพิ่งเพิ่งจะเปลี่ยนเปลี่ยนเมนบอร์ดได้ไม่นานนะครับนะครับ ก็ power supply นะครับ จะดีไซน์ไว้อยู่ด้านล่าง ตรงนี้พื้นที่แถวๆนี้มันจะโล่งมันจะใส่ power supply ได้นะครับ แล้วก็ ฮาร์ดดิสก์นะฮาร์ดดิสก์กับ เอส เอส ดี ก็จะอยู่ใต้ใต้เครื่องนะครับ ใต้ใต้เมนบอร์ดนะครับผมแต่ว่าตัวเมนบอร์ดตัวนี้มันอรองรับตัว M M SATA เป็นตัวเล็กก็เล็กดีครับ ไม่ต้องไปใส่ เอส เอส ดี หรือ ฮาร์ดดิสก์ ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมทำตัวใส่ฮาร์ดดิสก์เอาไว้เผื่อว่าเราอยากจะใช้งานเก็บไฟล์นะครับ หรือเล่นเกมเยอะๆ ไปเก็บที่ตัวฮาร์ดดิสก์หรือ เอส เอส ดี นะฮะ เอส เอส ดี SATA ก็ได้นะครับ ก็เมนบอร์ดตัวนี้เป็น ไอ ที เอ็กซ์ นะครับ เป็น ASRock ตัว Z น่าจะ แปดเจ็ด แปดเจ็ด อี แปดเจ็ด อี ไอ ที เอ็กซ์ นะครับ รองรับ Wi-Fi นะครับ เป็นบอร์ดตัวนี้นะครับ แล้วก็ซิงค์ลมนะครับ พัดลม ซิงค์ลมเป็น Cooler Master จี ที วี วี หก นะครับ ตัวใหญ่เป็นสองพัดลมนะครับผม พัดลมประกบนะครับ การ์ดจอเป็น Gigabyte นะครับ เป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ จิก นะครับนี้ใช้แรมสิบหกนะครับ ก็ไอเดีย ไอเดีย รูปทรงประมาณนี้ผมได้มาจาก ในเกมนะครับ ในเกม Forza เกมรถแข่งที่ผมเล่นเนี่ย มันจะมีรถ หลายๆรุ่นเนี่ยเขาจะดัดแปลงเอาหม้อน้ำพัดลมระบายหม้อน้ำเนี่ยอยู่ด้านหลังรถนะครับจะมีรุ่นหนึ่งพัดลมสองพัดลมสามพัดลมแล้วก็เกิดไอเดียโอ้มันก็เหมือนการ์ดจอแล้วก็เลยเอาการ์ดจอเนี่ยมาใส่นะครับ เกิดเป็นไอเดียนะครับผมอันนี้ก็จะทรงเหมือนวางเครื่องไว้กลางรถนะครับ หรือท้ายรถนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นซิงค์ลมก็เข้าคอนเซปต์เลย วี หก มันเป็นรุ่น วี หก มี ด้านบนเนี่ยเป็น เหมือนฝา ฝาปิดเติมน้ำมันเครื่องเครื่องยนต์นะครับนะฮะแต่ว่ามันเปิดไม่ได้ก็ทำหลอกมามันเป็นปุ่มปุ่มกดเปลี่ยนไฟจะมีไฟอยู่ด้านบนนะครับ ตัวปุ่ม power นะฮะตัวนี้ก็ ตรงนี้ปกติเป็นพวงมาลัยอยู่นี้พวงมาลัยนะครับถอดออกก็เอาปุ่ม power หาพอดีไซส์พอดีรูนะครับ มาใส่ได้พอดีเลยปุ่มเปิดเครื่องนะครับอันนี้เป็นปุ่ม ไฟ ควบคุมไฟหน้ารถนะครับ อันนี้ไฟหน้ายังใช้ได้นะครับ จะเป็นไฟเดิมนะไฟเดิมก็เพิ่มปุ่ม เพิ่มปุ่มเปิดปิดไฟนะครับ แล้วก็พวกพอร์ต ยู เอส บี พอร์ตเสียบลำโพง เสียบหูฟัง ปุ่มรีเซ็ตเนี่ย ผมเอา มาจากแผง ด้านหน้าเคสเก่าๆนะครับ ไปซื้อร้านขายของเก่านะครับ แล้วก็มาตัดแปะเข้าไปนะครับ ยึดน็อตเข้าไป ตัดให้พอดี ก็สามารถเสียบ ยู เอส บี เสริมจากตรงนี้ได้นะครับ ส่วนพวกสายห้อยเนี่ยก็ ต่อสายตรงมาจากตัวเมนบอร์ดนะครับ ที่ทำแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราจะมาเสียบทีหลังเนี่ยบอร์ดอยู่ช่วงนี้นะรูก็อยู่ประมาณตรงนี้ มันก็จะไม่สวย ถ้าเราทำเป็นรูเสียบเนี่ยตรงนี้จะไม่สวยนะฮะก็เลยทำเป็นสายต่อพ่วงมาจากเมนบอร์ดนะฮะสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็รูเสียบลำโพงนะครับ รูแลนก็ต่อสายมาสำหรับเสียบภายนอกไว้เลยนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สายต่อจอก็ต่อมาจากตัว จี พี ยู แล้วก็มาจากเส้นนี้เลยเสียบเข้ามอนิเตอร์โดยตรงนะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวตัวต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เกิดว่าเราอยากจะไม่ให้มีสายระยงระยางเนี่ย เราก็ต่อจากตัว จี พี ยู ลากเป็นสายสั้นๆนะครับ มันจะมีขายใน Lazada นะฮะ ต่อมาที่ตัวต่อกลางนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสัญญาณรอ แล้วก็เอาปลายสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาต่อ ระหว่างคอมพิวเตอร์กับที่จอได้เลยนะครับ แต่ว่านี้ผมทำเป็น ดีไซน์เก๋ๆนะ ได้ไอเดียมาจาก รถยนต์ที่วิ่งบนถนนนะนะฮะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมที่ ท้ายรถน่ะเขาจะทำท่อไอเสียสอง สอง สองท่อเป็นซ้ายขวาเนี่ยรูปทรงคล้ายๆ เอช ดี เอ็ม ไอ แบนๆนะรูปทรงออกแบนๆเราก็เลยเกิดไอเดียเหมือนเหมือน เอช ดี เอ็ม ไอ เลย แล้วก็ เอามาเป็นไอเดียซื้อตัวต่อกลางมาเจาะรูแล้วก็ใส่นะ ทรงก็จะคล้ายๆท่อไอเสียรถนะครับผมตัวนี้จะเป็นฝาครอบทำมาจากอะคริลิกนะฮะก็ดัดเองนะครับทำเองปิดฝาตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสล็อตเสียบ ถ้าเปิดเปิดแผ่นเนี่ยจะเป็นสล็อตเสียบสาย riser นะครับ ต่อกับเมนบอร์ดแล้วก็จะไม่ค่อยสวยก็เลยเกิดไอเดียทำเป็นแผ่นฝาปิด แล้วก็ใส่โลโก้ยี่ห้อ Intel นะฮะ ซีรีส์ ไอ เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะฮะ เป็นรุ่นเป็นซีรีส์นี่ วี หก เข้าคอนเซปต์นะฮะ ตัวนี้ก็คือ sink ลม วี หก เราก็ใส่เข้าไป วี หก นะ twin fan นะครับผมนะฮะ แล้วก็จะมีตัวแผ่นอะคริลิกใสนะครับ ปิดเปรียบเสมือนเป็นฝากระโปรงหรือเป็น hood นะครับ ปิดเครื่องยนต์นะครับ หรือปิดเมนบอร์ดที่เราวางเอาไว้เนี่ยเป็นแผ่นใสนะฮะ ตัดมาให้พอดีเข้าเข้าโค้งเข้ามุมของรถพอดีนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะต่อขึ้นจอให้ดูนะครับ เล่นเกม Forza ห้า นะครับ Gen Gen เก่า ไอ เจ็ด Gen สี่ นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าพอเล่นได้หรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ผมต่อคอมพิวเตอร์เข้ากับจอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบเล่นเกมนะฮะ Gen เก่า Gen Gen สี่ นะครับ อันนี้ปุ่ม power ครับ ปุ่ม ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ อันนี้เป็นปุ่มสวิตช์ไฟหน้ารถครับ ไฟ ไฟหน้าตัวนี้ติดมากับรถนะครับ เป็นไฟเดิมนะครับ เพิ่มสวิตช์เฉยๆนะฮะ นี่ครับ สวิตช์เปิดปิดนะครับ ส่วน ยู เอส บี ตรงนี้กับรูเสียบหูฟัง รูเสียบไมค์นะครับ ปุ่มรีเซ็ต ถอดมาจากคอมพิวเตอร์เก่านะครับ เอามา modify ใส่เคสนะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะ เป็นปุ่มกดเปลี่ยนไฟนะครับ ทำทรงคล้ายๆกับฝา ฝาปิดน้ำมันเครื่อง ฝาเติมน้ำมันเครื่องรถยนต์นะครับ หมุนไม่ได้นะครับ แต่ว่าเป็นปุ่มกด นี่ครับ เปลี่ยนสีไฟ ปุ่มไม่ค่อยดีฮะเก่าฮะ ครับ ซิงค์ลมตัวนี้ Cooler Master นะครับ จี ที รุ่น จี ที วี หก นะครับ สองพัดลมนะครับ การ์ดจอตัวนี้ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ จะมีไฟสั่นการ์ดนะครับ ถ้าอุณหภูมิไม่สูงตัวนี้พัดลม จะไม่หมุนนะครับ แล้วก็ไฟ ตรง fan stop เนี่ย ก็จะโชว์ แต่ถ้าพัดลมหมุนตัวนี้ไฟตรงนี้ก็จะดับเป็นสถานะโชว์นะครับ ว่าการทำงานของพัดลมนะครับ ตอนนี้เปิดฝาครอบด้านหลังนะครับ เพราะว่าผมต่อสองจอนะฮะ ของเดิมเนี่ยจะมีฝาครอบข้าง ฝาครอบหลังนะครับ เพื่อปิดบังไม่ไม่ไม่ให้เห็นร่องรอยการต่อเอาไว้นะครับ จะต่อเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ แต่ตอนนี้ต่อเพิ่ม DisplayPort Link ไปจอที่สองนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบ นี่ครับ ซี พี ยู ที่ใช้นะครับ Intel Core ไอ เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบหก นะครับ สี่สิบหก องศา การ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดวัดอุณหภูมิทิ้งไว้อีกจอหนึ่ง แล้วก็ทดสอบเกม Forza ห้า นะครับ เจนเก่านะฮะ แต่ว่ายังพอเล่นเกมได้ก็เดี๋ยวทดสอบให้ดู นะเผื่อว่าใครชอบเกมแนวรถแข่งแล้วก็ งบไม่เยอะนะ สเปคนี้ก็เล่นได้นะครับ ครับก็ปรับต่ำปรับต่ำหรือปรับกลางก็ได้มีเดียมนะครับ นะถ้าบางเครื่อง คุณภาพเริ่มไม่ดีก็ปรับต่ำก็เล่นได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะ ปรับกลางปรับกลางเล่นให้ดู นะครับ เข้าเกมช้านิดนึงนะครับ รอหน่อย เดี๋ยวมาดูการปรับ ภาพกราฟิก นะครับแบบนี้ฮะ เดี๋ยวผมปรับเป็นมีเดียมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนะ
Welcome back, buddy.
เมื่อกี้ไปผิดทาง ว้าชนยับเลยครับ ฝีมือไม่ไหวครับ อันดับแปดอยู่ครับผม ไม่ไหวสู้ไม่ได้ครับ อันดับหก นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ลื่น พอได้อยู่ครับ ปรับภาพกลางนะครับ นะฮะเกิดว่าถ้าใครชอบนะครับ เดี๋ยวมาดูอุณหภูมิ นี่ฮะ ซี พี ยู อยู่ที่ หกสิบสอง องศา นะครับ การ์ดจออยู่ที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ ก็เป็นเคสดัดแปลงนะครับ ทำขำๆเหมือนเหมือนเด็กนะครับ สนุกสนุกนะครับ เกิดว่าถ้าใครชอบนะครับ ฝากกด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ